หารถกระบะฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเดือนละ 8,000 ต้นๆจากรุ่นนี้บอกเลยไม่มีผิดหวัง สภาพตัวรถเพิ่งเข้ามาเลขไมล์110,000 โลนะคะราคาเพียงแค่ 439,000 บาท สภาพยังไม่ได้ปรับสภาพทำสปา คันนี้ 439,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะ รถเป็นปี 2017 จดทะเบียนปี 17 นะคะ เกรดรุ่น 2.4 ตัว e พัทนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม อย่าพลาดรับชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถกระบะมือสองนะคะวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับน้องอันอันทออโต้นะคะวันนี้จัดกระบะราคาดีมาให้ ได้เป็นเกรดรุ่นตัว e Plus คุณพี่แต่ว่าได้เป็นเกียร์ manual นะ ปี 2017 จดทะเบียนปี 17 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 439,000 นะคะ เลขไมล์100,000 กับ 10,000 กิโลฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเดือนละ 8,000 ต้นๆนะคะ ได้รถปี 2017 นะคะ เกียร์ manual 4 ประตูยกสูง เกรดรุ่นตัว e Plus ออปชั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเลย ต้องแจ้งพี่ๆก่อนนะคะว่ารถยังไม่ได้ล้างทำสปา ยังไม่ได้ขัดใดๆทั้งสิ้น นี่คือสภาพรับเข้ามาเมื่อวาน และวันนี้หนูเอามาถ่ายให้ชมกันก่อนนะคะ เลขไมล์110,000 กิโลนะคะกับรถปี 2017 ราคา 439,000 ได้เป็นเกียร์ manual ยกสูง 4 ประตูนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะ โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ที่ 0918820616 นะคะ หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะ ใครที่อยากฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อน 8,000 ต้นๆ ขอรายได้ที่ 20,000 บาทขึ้นไปอายุงานเกินปีไม่ติดแบล็คลิสต์บูโร ถ้าจะซื้อคนเดียวมาจัดได้เลย ไม่ต้องเอาค้ำไม่ต้องเอากู้ร่วมนะคะ มาดูคันนี้นะ ใครที่สนใจเนาะรีบจับรีบจองกันได้ก่อนมาดูรถกันได้ก่อนมาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้ เดี๋ยวรถจะติดจองก่อนเนื่องจากราคาดีคุณพี่ คันนี้นะคะเกรดรุ่นตัว e Plus ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้ครบ ป้ายทะเบียนนะคะก็จะได้เป็นกรุงเทพมหานครแล้ว ตัวนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ปี 17 สภาพนั้นยังเนียนกริบอยู่นะพี่ข้างหน้านะคะไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะ มีบริการวิ่งเซ็นให้ทั่วจังหวัดนะคะทั่วประเทศดีกว่าทั่วประเทศเลยนะคะและที่สำคัญเรามีการตรวจรถให้นะคะมากกว่า 215 จุดมีใบเซอร์การันตีให้ดูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรถที่พี่ๆได้ไปนะ บอกได้เลยว่าไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีชนหนักตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะคะ ไฟหน้าเดิมๆไม่มีร่องรอยแตกลายงาบอดี้ด้านข้างสวยๆแบบนี้เลย รอยต่อไม่มีโดนงัดโดนง้างไฟตัดหมอกคู่หน้า จัดมาให้แบบสวยๆ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพภาษีพรบต่อให้นะคะไม่ต้องห่วง แม็กเดิมอลลอยคันนี้ใส่มาด้วยยางบิดโตนนะ ยางเป็นยางพร้อมรถเลยคุณพี่ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ถ้าจะจัดคันนี้พี่ได้ยางใหม่จากหนู4เส้น ได้ยางใหม่จากหนู4เส้น แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยเลยนะคะ เอาไปแบบว่าพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็ได้ เดี๋ยวหนูดูแลให้หมดนะนี่ดอกยางมันไม่มีแล้วพี่ๆมันหมดสภาพแล้วนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะแม็กเดิมอลลอยดิสเบรกคู่หน้านะคะกิฟล็อกกิฟน็อตไม่มีโดนงัดโดนแงะ โช้คเดิมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเช็คตัวโช้คให้ด้วยนะไม่มีแตกรั่วซึมแต่ถ้าช่วงล่างมีปัญหาเราดูแลให้หมดเหมือนกันนะคะไม่ต้องห่วงดูแลหลังการขายให้ปีนึงนะรับประกันเครื่องเกียร์1ปีนะคะ10,000 กิโลนะอะไรถึงก่อนจัดได้เลยนะคะ บอดี้แก้มข้างเนียนๆไม่มีรอยลักยิ้ม บันไดขึ้นข้างสภาพสวยไม่มีแตกร้าวลายงากระจกมองข้างเขาปรับพับไฟฟ้านะคะคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวมาในตัวให้แล้วเรียบร้อย คลัตช์เดิมโรงงานนะคุณพี่แล้วก็ติดแจ้งเตือนขโมยมานะคิ้วกันศาสตร์มีมาครบนะคะนี่คลัตช์เดิมรอบคันเลยนะตัวกระจกนะคะมือเปิดเป็นโครเมียมนะตรงนี้เดี๋ยวเราเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะคะอาจจะมีการเก็บขัดสีขัดสปานะแต่ถ้าไม่ได้เก็บก็อาจจะถอดออกให้นะคะอันนี้ก็จะได้เป็นโครเมียมสภาพสวย นี่ ด้านในนะมีร่องรอยการลงยันเจิมมานิดหน่อยนะคะตัวเบาะนะยังไม่ได้ขัดนะต้องแจ้งก่อนว่ายังไม่ได้ขัดนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกขาดนะแต่ว่าสีอาจจะซีดไปนิดนึงนะตัวเบาะยังไม่ได้ขัดนะคะคุณพี่นะเดี๋ยวเราขัดทำสปาให้นะตัวนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ manual นะแป้นเบรกแป้นเกียร์พี่ดูเลยเนื่องจากไมล์แสนโลเขายังไม่ทำรุดสูญหายนะ ยังไม่แบบ แป้นเนี่ยร่องยังมีอยู่ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะในส่วนของกระจกจะออโต้1บาน manual 3บานแต่ว่าเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะปรับเซตนะคะในส่วนของกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าแล้วก็ central lock ตัวกระจกหัวน็อตกริปเลยนะคะคุณพี่รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะต้องขออภัยนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวใครที่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมหลังทำความสะอาดพี่ add ไลน์หนูมาเดี๋ยวหนูส่งให้หัวน็อตกริบเลยนะคะนี่ ฝาเปิดกระโปรงอยู่ตรงนี้นะคะตัวรถจะเป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทเรียมสันคมบอดี้หัวน็อตกริปทุกฝั่งไม่มีร่องรอยนะ ต้องบอกเลยว่าการันตีความสวยให้เลยคันนี้ 439,000 บาทได้คุ้มนะคะได้คุ้มเลยจริงๆนะเรื่องนี้ไม่โกหกนะคะได้ไปคุ้มๆเลยนะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะคุณพี่แล้วก็มีโหมดในการขับขี่ก็คือ Eco Mode Power Mode นะคะตำแหน่งของเบรกมือและที่พักแขนเนาะกั้นกลางนะคะตัวเบาะเนี่ยหนูว่ามันน่าจะไม่ได้ซีดนะคุณพี่นะถ้าซีดมันต้องซีดเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่นี่เหมือนเขาหุ้มมาเป็นผ้าสีน้ำตาลนะ หุ้มมาเป็นผ้าสีน้ำตาลนะคะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ นี่นะคะ ไมล์ 114,994 กิโลเมตรนะคะก็จะเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมของเขาเลยคุณพี่วิ่งตามการใช้งานจริงนะคะคันนี้สภาพสวยรถเพิ่งเข้านะแต่ว่าหนูยังไม่ได้ล้างทำสปาให้ในส่วนของจอกลางเนี่ยเขาจะกะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะเป็นจอทัชสกรีนนะนี่เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดเลยนะคะในส่วนของจอตรงนี้นะเวลาพี่ๆเข้าเกียร์ R นะมันจะกะระยะถอยจอดให้อันนี้หนูขออนุญาตไม่เข้าเกียร์ R ให้ดูเนาะเพราะว่าหนูไม่ชำนาญเรื่องเกียร์ manual เท่าไหร่นะคะกลัวว่ามันจะกระตุกนะนี่นะคะสภาพสวยแบบนี้เลยนะจอทัชสกรีนรองรับ Android Auto Apple CarPlay เนาะแล้วก็เชื่อมต่อ USB AUX ได้ปกตินะคะมีในปุ่มในส่วนของปุ่มเชื่อมต่อให้ตรงนี้มี power outlet 2ตำแหน่งตรงนี้ก็จะได้เป็นแอร์แบบปรับนะคะปรับแบบ manual หรือว่าปรับระดับเอานั่นเองนะคะ คอนโซลตรงกลางโหมด Eco โหมด Power มีช่องเก็บของนะคะเหลือทำความสะอาดเท่านั้นเลยนะแอร์แบ็กด้านหน้ามีมาให้นะคะคอนโซลก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะคุณพี่รถปี 2017 นะ ไฟเก๋งติดทุกดวงเป็นไส้ฮาโลเจนสีส้มนะคะ มีกระจกมาให้นะสำหรับที่บังแดดมีมา1บานนะคะ สภาพตัวรถยังโอเคนะเหลือทำสปาเท่านั้นนะหนูมองว่าถ้าปี 17 ใช้งานวิ่งแค่แสนกิโลเนี่ยนะถือว่าได้คุ้มนะคะพี่ๆได้คุ้มนะพี่คิดดูรถประมาณ8ปี รถประมาณ8ปีเนาะวิ่งปีละ ไม่ถึง 20,000 โลด้วยซ้ำนะคะหลังคาด้านบนนะเดี๋ยวรอทำความสะอาดเบาะด้านหลังนี่นะน่าจะเป็นเบาะสีนี้มาเลยคุณพี่นะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นเบาะสีดำเนาะเป็นเบาะสีนี้มา จริงๆมันไม่ได้ซีดแหละนะตูนคิดว่ามันซีดตอนแรกนะแต่มันไม่ได้ซีดนะคะนี่ ความสวยนี่ใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวล้างทำสปาขัดให้ใหม่เนี่ยจบนะเงาวิบเหมือนเดิมนะคะหัวน็อตไม่มีขยับนะเหลือแค่ทำความสะอาดอย่างเดียวไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามาเลยนะคะสภาพสวยกริบนะ คุณพี่ถ้าใครสนใจให้รีบทักเข้ามานะ 439,000 เนี่ยหนูบอกเลยว่าไปเร็วแน่ๆนะเซลล์คนอื่นเขาถ่ายไปหมดแล้วนะคะหนูเพิ่งมาถ่ายนี่ sealer นิ่มๆพี่ดูได้เลยของเดิมแน่นอนนะคะ ด้านข้างเนี่ย เป็นสีนี้นะคะ ดีสเบรกนะ2ล้อด้านหน้าแล้วก็ดัมเบรกด้านหลังยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะคะดอกมันไม่มีแล้วนะคะคุณพี่เนี่ยยางปี 2017 เหมือนกันแต่ด้านหน้าเนี่ยไปหมดแล้วหน้าโล้นนะคะแต่ด้านหลังไม่เท่าไหร่นะ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบกล้องถอยเดิมโรงงานนะคะกันชนไม่มีร่องรอยรถมือเดียวจาก Toyota Bus นะคะคันนี้ สวยเลย ชุดแต่งก็ของเดิมของเขานะสติกเกอร์รอบคันโครเมียมแท้กล้องถอยนะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3เป็น LED มาดูแบก liner ด้านในนี่ มีร่องรอยตามการใช้งานแต่ไม่มีแตกร้าวลายงานไม่มีแผลใหญ่นะคะ เหลี่ยมสันคม body หัวน็อตสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดทำสปาให้พร้อมกับตรวจรถอีก215จุดนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้ทุกจุดนะรูกลมหัวน็อตกิฟคลิปไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลานะคะ สภาพสวยเลยนะ แผงประตูด้านข้างเนี่ยไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยสักจุดนะคุณพี่นะแม็กอัลลอยเขาก็ไม่มีรอยมา มือเปิดเนี่ยนะคะมันเป็นโครเมียมเนาะมันก็เนี่ยจะไม่ใช่โครเมียมแท้มันจะมีการขึ้นสนิมแบบนี้ถ้าจะให้ถอดออกถอดออกให้ได้นะคะหรือว่าถอดออกแล้วติดใหม่ให้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นโครเมียมแท้เห็นไหมไม่มีรอยสนิมเลยกระจก part เดิมรอบคันนะคุณพี่นะ นี่ภายในหนูให้ดูหัวน็อตนะ เรื่องความสะอาดตัวรถอย่าเพิ่งไปดูมันนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ หัวน็อตกิ๊บกริบเลย ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามาแน่นอนนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่อยากมาลองขับมาลอง test drive มาดูกันก่อนได้นะคะ มาลองให้รู้กันก่อนนะ ชอบไม่ชอบว่ากันได้อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าให้พี่ๆมาดูก่อน ไปเร็วแน่นอนนะคะ คันนี้พี่ไม่ต้องห่วงนะ 439,000 นี่หายากนะคะ ราคานี้เกรดรุ่นตัว e พัทนะ ออปชั่นก็ให้มาครบ และได้เป็นเกียร์ manual สายที่แบบชอบเข้าเกียร์นะคะ ชอบเหยียบคลัตช์เนี่ยมาจัดได้เลยนะ บอกเลยไม่มีผิดหวังนะ ใครที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทนะคะคุณพี่ผ่อนยาวๆได้เลยนะ ใครที่สนใจทักเข้ามาได้เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูสภาพห้องเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่นี่บอกเลยนะว่ายังอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะคะ ไม่มียกเครื่องโอเวอร์ฮอนใดๆทั้งสิ้นนะ แท่นเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยคราบน้ำมันไม่มีไหลรั่วซึมเหลือแค่ทำความสะอาดนะ หัวน็อตนะคะกิ๊บกริบไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะบล็อกเดิมโรงงานแน่นอนนะ ของเหลวน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะ แบตเตอรี่ถ้าแบตเก่าเนี่ยนะพี่ไม่ต้องห่วงพวกหนูเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เปลี่ยนใหม่ให้ลูกหนึ่งเลยนะ ยกลูกให้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเช็คให้นะ ตัวแบตเพราะว่ารถเพิ่งเข้า หัวน็อตไฟหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไทโคอิโตเดิมโรงงานนี่หัวน็อตกิ๊บกิ๊บสวยๆแบบนี้เลยพี่ได้ดูเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนไขมาแน่นอนนะ รูกลมสภาพสวยนะ ทุกอย่างเดิมหมดกระโหลกซุ้มล้อ ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปรูกลมเม็ดอาร์คสภาพเดิมนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจเนี่ยเลขเครื่องเลขถังตรงผลิต 17.17 นะคะ แจ้งปีผลิตชัดเจนมอกเดิมโรงงานรูกลมสวยๆนะ นี่บอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะ หัวน็อตฝั่งนี้นะคะ หัวน็อตไฟหน้า ไม่มีขยับเลย นี่เดิมกิ๊บกริปไทโคอิโตะเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตเดิมหมดนะกรองอากาศหม้อน้ำ coolant นะคะ สายพาน timing ปั๊ม ABS ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะ แบตเตอรี่ของเหลวนะ หัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามาปั๊มเดิม toyota สวยๆ พี่หนูรับประกันให้เลยนะ มีการตรวจรถให้มากกว่า 215 จุด พี่มีใบ cer การันตีให้ดูนะคะนี่ สภาพสวยเลยสติกเกอร์เหรียญบาทนะคะ ฉนวนกันความร้อนนะ มีร่องรอยขาดเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ตกท้องช้าง เม็ดอาร์คฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยนะคะหัวน็อตสวยกิ๊บทุกฝั่งรูกลมเดิมๆนะคะนี่ หัวน็อตกับเม็ดอาร์คไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะมานะคะไม่มีโดนไขเลยนะ หัวน็อตสภาพสวยมากนะคะ ใครที่สนใจนะพี่ๆให้รีบทักเข้ามาทางช่องทางด้านล่างนะคะหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยจะเต็มฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 กว่าบาทรายได้ 20,000 อายุงานเกินปีไม่ติดหวานแบล็คลิสต์บูโรมาจัดได้เลยคุณพี่ คันนี้ 439,000 ปี 2017 จดทะเบียนปี 17 นะ 2.4 นะคะ E Plus เป็นตัว Double Cab Prerunner นะคะ ได้เป็นเกียร์ manual นะ ไมล์แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะทักเข้ามาได้เรามีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศนะคะ มีบริการตรวจรถให้มากกว่า 215 จุด เพราะฉะนั้นนะพี่ใดสนใจเนาะทักเข้ามาสอบถามหนูได้ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม รับประกันให้นะคะว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนพร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็มๆนะพี่ใดสนใจทักเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้หนูลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ